สวัสดีครับ
ดีครับ
อ่ะตอนนี้คะเป็นไงคะวันนี้มาอย่างบันเทิงเลย
มาอย่างบันเทิง
สุดๆครับ มวกสุด
มันม่วนม่วนม่วนบอกม่วนไม่ใช่ม่วก
ๆมวก
ม่วน
ม่วนม่วนจอยม่วนจอย
ม่วนจอย
ม่วนจอยสุด
อ่า
มันจอยขนาดไหนคะเมื่อกี้แห่ขบวนมาเต้นตลอดเลย
แต่มันมากนะเอาจริงเอาจริงบุ๊ครู้สึกว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลที่แบบ
ๆมันครับมัน
คนไทยมันต้องสงกรานต์จริงๆนะเออแล้ว
อืม วันปีใหม่ไทยใช
นะเออ่แล้วแบบปล่อยจอยอ่ะเมื่อกี้คือแบบไม่ดึงเท่แล้ว <laughs> เน้นจอยอย่างเดียว
เออแล้วบนเวทีล่ะคะเมื่อกี้นี้มีแบบทำน้องทำน้ำให้แฟน
ทำน้ำครับใช่ทำ
อ่าอะไรนะน้ำสับปะรดอะไรนะ
น้ำสับปะรดสดชื่นเหรอ
ไม่ใช่ม่วน
ม่วนชื่น
ม่วนเออสักอย่าง
เออ
อร่อยนะเออใช่
อร่อยช่วยดับร้อนช่วยดับร้อนครับ
ใช่
แล้วก็อ่ะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วมีมีเล่นกงเล่นเกมด้วยเมื่อกี้นี้เกมใบ้คำซึ่งเก่งมากทั้งคู่เลย
ซึ่ง ครับผม
มัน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 เป็นเกมที่เหมือนแบบอะไรนะ ปกติอ่ะคนที่ทายถูกจะชนะถูกต้องไหมฮะแต่อันเนี้ย
อ่า คนที่ใบ้
เออคนเออเอาคนที่ใบ้จะชนะแต่อันเนี้ยเป็นคนที่ทายถูกจะชนะ
ใช่ใช่ อ่า
เออมันก็แบบมีทางสว่างให้เรานิดหน่อย แต่สนุกดีครับเป็นงานที่สนุกมากๆเลยใช่
นิดหน่อยนิดหน่อยแกล้งแกล้งกันใช่
ถือว่าได้เอ่อร่วมสงกรานต์กับรางน้ำคุณก็รางน้ำ
ใช่เสียดายวันนี้ไม่เปียกอะอยากเปียกมากเลยอะ
อ่า
จริงๆเขามีโซนเปียกนะครับถ้าอยากเปียกใช่
แล้วโดยแล้วโดยปกติเราสองคนเล่นน้ำสงกรานต์กันบ่อยไหมคะ
ก็เล่นบ้างครับเล่นบ้างแต่อาจจะไม่ได้เล่นทุกวันอะไรครับใช่ก็มีไปเล่นบ้างเพราะว่าแบบเพื่อนๆก็เล่นกันอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากไปเจอเพื่อนๆบ้างเพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็อยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยใช่
ของบุ๊กเล่นตอนเด็กๆครับใช่พอโตมาไม่ค่อยได้เล่นแล้วรู้สึกว่า
อืม อืม
หมดวัยยังไงก็ไม่รู้เออ
อืม
<laughs> จริงๆจริงๆรู้สึกว่านอนอยู่บ้านอะไรอย่างงี้
อืม
แบบจอยจอยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสมัยก่อนนะคือเราต้องไปเล่นทุกวันเลยนะ
อืม อืม
สมัยก่อนมาสิบสามสิบสี่สิบห้าใช่ไหมฮะสมัยนี้เขาเหมือนเขาเลื่อนเลื่อนเวลาสงกรานต์ขึ้นมาไม่
อืม
เหมือนกับว่าปีนี้เยอะยาวนานขึ้น
แน่ใจ ใช่ไหมเออสมัยก่อนคือบุ๊กต้องเล่นทุกวันเลยสามวันก็แบบเอาโอ่งขึ้นรถกระบะแล้วให้อาเอาโอ่งขึ้นรถกระบะแล้วก็แบบไปเล่นกับลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เออ
เติมน้ำปุ๊บแล้วก็ไปสาดสาด
อืม
เออแต่ถ้าปีนี้ไม่รู้จะไปที่ไหนก็
มาที่นี่ได้ครับผมใช่
มาเลยจ้า King Power รางน้ำนะครับ
อ่ะฝากเลยฝาก
ใช่ครับ
ฝากเลยว่ามีงานถึงวันไหนยังไง
ครับผมฝากงานนี้ด้วยนะครับอภิมหาสงกรานต์นะครับ
ใช่ครับอะไรนะม่วนหนุกอะไรนะไม่ใช่เดี๋ยว ม่วนหนุกสุขคักเออม่วนหนุกสุขคักนะครับก็มีวันมีวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับผมที่ King Power รางน้ำนะครับผมก็มากันได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับก็มีทั้งมินิคอนเสิร์ตฟรีแล้วก็ร้านอาหารร้านดังตั้งห้าสิบกว่าร้านที่คัดมาให้ทุกคนนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมมีศิลปินที่แบบขนมาทั่วฟ้าหน้าเมืองไทยเลยก็แบบเยอะมากๆก็อยากชวนทุกคนนะครับมากันเยอะแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกด้วยที่ที่นี่เขาเล่นน้ำกันเป็นครั้งแรกครับใช่ก็อยากจะชวนทุกคนมาเปียกกันเยอะๆนะครับ
ซึ่งอาจจะเจ เราสองคนก็ได้
อาจจะแอบแอบมาแต่พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าเขาจะแห่ขบวนจากอนุสาวรีย์มาที่นี่เลยป่ะครับยิ่งใหญ่เลยนะพรุ่งนี้เปิดสงกรานต์วันแรกนะครับ
อาจจะอาจจะ อืม ใช่ครับผมก็น้องๆในค่ายเราทั้งนั้นเลยที่มากันก็มากันติดเลยจนถึงแบบสิบหกเลยยาวๆใช่
มีเจมโฟร์เอิร์ธมิกแล้วก็มีปอนภูวินแล้วก็จุงดังวันที่สิบ
อืม ใช่ครับ
อืมครบเลยครบแก๊งเลย
ยาวๆครบแก๊งเลยแบ่งๆกันมาแบ่งๆกันมาแบ่งๆความสนุก
ครบแก๊งเลย
อ่ะถ้าอย่างนั้นถามเลยในแก๊งนี้เนาะเอ่อคุณฟุ๊ก
ครับผม
อ่าสี่ อี พี แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ อี พี ที่สี่ครับสี่
ใช่ครับใช่
อืมเป็นไงคะกับการ แฟนๆสั่งเมนูเมนู
โหเอาจริงเอาจริงตอนไปถ่ายมันสนุกมากนะด้วยความที่แบบเหมือนเราตื่นตั้งแต่ตีห้าเนาะออกจากโรงแรมตีห้าครึ่งแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในร้านอย่างนั้นนะทำอาหารเตรียมอาหารปุ๊บแล้วพอถึงเวลาเราก็มาขายขายสองรอบก็ประมาณถึงสี่ทุ่มครึ่งอ่ะกว่าจะได้กลับบ้านเอาจริงแบบมันสนุกมากๆจริงๆแต่ว่าตอนตัดออกมาอะไรเงี้ยอาจจะสั้นไปหน่อย
อืม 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 ครับผม อืมอืม
เออวอนแอดมิน จี เอ็ม ที วี นะครับเพิ่มระยะเวลาให้หน่อยนะ
อืมเป็นไงคะพอได้ไปแบบเจอแฟนๆเจอลูกค้าจริงๆ
ครับผมก็แฟนๆก็น่ารักครับอย่างบางคนเนี่ยเขาก็เขาก็ตั้งใจที่แบบว่าจะกินให้หมดในสิ่งที่แบบเราทำให้อย่างบางคนเขา ก็อิ่มแล้วเราก็เห็นว่าเออเขาก็พยายามกินเหมือนว่าเออเขาแบบรักษาน้ำใจให้เราแล้วหรืออย่างบางคนแบบทานเผ็ดไม่ได้อะก็แบบพยายามกินอะไรครับใช่ก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่ากระแสของรายการเนี้ยแบบไปในทางที่แบบดีมากๆแล้วก็แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ให้การต้อนรับที่แบบอบอุ่นมากๆนะครับผม
เออใช่ พยายามกิน เขาน่ารักน่ารักมากครับ
ใช่ก็หวังว่าจะมีซีซั่นสองแล้วก็หวังว่าน้องๆในค่ายคนอื่นก็จะได้ไปเหมือนกันก็จะได้แบบไปมอบความสุขให้ทุกคนเลยครับใช่
ได้ไปโชว์ฝีมืออ่าทำอาหารให้แฟนญี่ปุ่นแล้วแฟนไทยอะคะจะมีโอกาสได้ชิม
อา ก็ถ้าเขาจัดให้จัดผมก็จัดให้ให้จัดให้ได้เหมือนกันครับก็อยู่ที่ค่ายก็แล้วแต่เลยครับผมแต่ถ้างานมาผมก็พร้อมที่จะเดินไปทำให้อยู่แล้วใช่
แต่ว่าถ้าสมมติเขาจัดญี่ปุ่นใช่ป่ะเราทำอาหารไทยแต่ถ้ามาไทยอ่ะเราทำเป็นอาหารอย่างอื่นไหม
เออ
เป็นอาหารญี่ปุ่นแทนอย่างเงี้ยเออ
เออคิดว่าเมนูอะไรที่อยากชวนแฟนๆไป
ซูชิอยากลองปั้นดู
อา
แต่รอดหรือเปล่าไม่รู้นะอีกเรื่องหนึ่ง
ผมเหรอครับผมอยากทำโซบะไม่ก็อุด้งเย็นอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนก็แบบอยากให้ทุกคนได้กินอะไรเย็นๆมันจะได้แบบคลายร้อนได้อะไรครับใช่
แสดงว่า skill ทำอาหารของเราตอนนี้ เลื่อนขั้นแล้วเนาะ
บอกเลยอร่อยแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ได้เป็นลูกเขยแน่ทำอาหารเป็นแน่นอนครับ
เป็นแฟนรอแล้วนะ เป็นแฟนรอแล้วนะ
แซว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 แต่เก่งขึ้นแน่นอนทุกคนเลยใช่ครับ
แซวกันหน่อยอะแบบว่าคู่เราเนี่ยทำไมเวลาไปต่างประเทศก็จะมีความแบบว่ามีรูปมาหวานมาเสิร์ฟแฟนๆแต่ทำไมถึงเมืองไทยแล้วมันแห้งกันขนาดเนี้ยเราสองคนอะ
เออทำไม
เพราะไม่ค่อยได้เจอกันที่ไทย ไปนอกเจอกันตลอดไง
เออ
ทุกคนแบบที่ไทยมันยุ่งไงครับใช่เราไม่ค่อยได้เจอกัน
เออใช่เว เวลาไม่ค่อยตรงกันนี่จริงๆเนี่ยฟอสฟอสเพิ่งนัดมาบอกจะไปกินอะไรนะส้มส้มตำอะไรนะ
อ๋อใช่พอดีว่า
ที่ส่งมา
เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนไปแบบไปขอนแก่นมั้งแล้วมันมันไปกินร้านแบบร้านก้อยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยส่งไปให้บุ๊ก
อืม ใช
บุ๊กก็ถาม่ว่าเอ้ยเราจะกินอะไรกันดีโอมากาเสะหรือกินกินก้อยดี
หรือว่าส้มตำเออ
ใช่ก็บอกว่าเออทั้งสองแหละแต่ว่าหลังสงกรานต์ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่เพราะว่าเวลาไม่ตรงกันเลยใช่ครับ
แต่วันนี้อยู่ด้วยกันแล้วคือแฟนๆจะได้เห็นเนาะเราสองคน
ฮะ
ไอ้นะครับ
วันนี้อยู่ด้วยกันแล้วแฟนๆจะได้เห็น เราสองคนในเมืองไทยบ้างไหมคะ
อ๋อมีสิครับมีสิครับจริงๆเราก็ถ่ายกันตลอดทุกครั้งที่จบงานอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
ลงไหมถ่ายตลอดลง
ไม่ลง
ลงตลอดปั่นแท็กไงทำไมมีตลอด
<laughs> อ้าว
story ก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าไม่ใช่ว่าเอออะไร
ลงแต่คู่อื่น
เออไม่ใช่หวานแค่ไทเปนะ
อ๋อจริงๆหวานทุกที่แหละฮะใช่แต่ออกสื่อหรือไม่ออกสื่อแค่นั้นแหละ
เว้ย ไม่พอพออยู่ไทยแล้วมันแบบ มันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไอ้นี่กันเท่าไหร่แบบหมายถึงแบบไม่ค่อยแบบเออลงลงลงรูปอะไรเงี้ยเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตีกันไม่ได้โกรธกันนะ
อืม
<laughs> ใช่แต่พอเหมือนเราเราไม่ได้ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเหมือนเราแบบเออได้แบบได้ไปจอยอะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกสนุกเราก็ถึงแบบเออถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ยใช่
อืม ใช่เพราะว่าเวลาไปต่างประเทศมันก็บุ๊กมันก็หลับผมก็ถ่ายได้ไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่อะไรอย่างเงี้ยมันก็
แล้วอยู่ไทยไม่หลับเหรอ
ก็ไม่ค่อยเดี๋ยวนี้เขาตื่นตลอดเลยเดี๋ยวนี้โอ้ใช่ใช่
หรอ
พูดถึงเรื่องหลับเราก็คือได้ทุกที่นะ
อะไรนะครับ
เรื่องพูดถึงเรื่องหลับแล้วเราก็ได้ทุกที่นะ
น่าอิจฉานะคนหลับดีเนี่ยผมอิจฉามากเลย
แต่ผมไม่หลับกลางคืนไงใช่
อืม
กลางวันเนี่ยหลับจังเลยกลางคืนไม่หลับไม่รู้ทำไม
มนุษย์เป็นมนุษย์
แบตอ่อน
อยู่ไทยทำทำเขาเรียกว่าไงนะ time zone ยุโรป
อืม
อ๋อ
แบตอ่อนแบตอ่อนใช่จริงๆเขาเด็กนอกนั่นแหละใช่
ยังไม่ยังไม่กลับมาจากยุโรป
ใช่
ยังครับยัง
ครับยังยังปรับเวลาไม่ได้เลยครับใช่
ใช่เกิดที่นู่นครับ
อืม
ใช่
เกิดแล้วโตที่นู่นอ่ะเนาะ
ใช
เซตเตอร์ที่นู่น
่
ใช่แต่ว่าเราต้องย้ายมาอยู่เมืองไทยเพราะว่าพ่อแม่ย้ายมานี่
อืม อืม
ไปเรื่อยอะคนไทย
ไปเรื่อยเหมือนกันเนาะไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ
ของแท้เลย
อ่ะขออนุญาตถามนิดนึงเนาะเมื่อเช้าเห็นแซวถึงสร้อยคอของขวัญวันเกิด
อ๋อเออตกใจเหมือนกัน
ไปไหนแล้วว่าสร้อยอ่ะ
ถอดแล้ว
เออไปไหนแล้ว
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ฮะมันใส่มาแล้วมันหลุดธีมไงธีมมันแหวกอกไงก็เลยเออไม่ได้อยากแบบโล่งๆดีกว่าเลยแต่ว่าตอนขากลับก็ใส่อยู่แล้วแหละครับใช่เพราะว่าตั้งใจใส่มาอยู่แล้วใช่
เรากลัวเดี๋ยวเราเกิดไปเต้นม่วนอยู่บนรถเมื่อกี้เนาะแล้ว
เออถ้าเต้นแล้วมันขาดแล้วทำไงเราก็หายเราก็ใจไม่ดีเราก็แบบอยากรักษาของนานๆใช่
เอ้ยแต่เอาจริงนะดีใจนะวันเนี้ยที่ถ่ายลงอ่ะเพราะว่าไม่คิดว่าฟอสจะชอบจริงๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออเพราะเราพยายามที่จะเลือกสีที่แบบเออฟอสจะใส่อะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกอะกลัวมันจะใหญ่ไปแล้วฟอสจะไม่ใส่เออแต่วันนี้ใส่มาเองก็รู้สึกดีอะไร
เออก็คือดีใจแหละที่เขาอ่า
ดีใจดีใจใช่ใช่เราซื้อของให้เพื่อนก็แบบ
limited limited เลยเขาไปเดินหาให้ก็
เอ้ยผมอวดนะผมอวดนะ
เออ limited ครับ
นี่ limited นะเขาบอกนะวันนี้พนักงานที่ญี่ปุ่นเขาบอกเนี่ยเนี่ยมีเฉพาะที่
ที่นี่อืม
โตเกียวหรือโอโตเกียวมีเฉพาะที่โตเกียวนะสีเนี้ย
อืม อืม
นี่แหละพี่เอาอันนี้เลยใส่ถุง
เออ
สุดยอดสุดยอดครับ
เออตอนเห็นแว็บแรกคือโดนใจเลยไหมคะ
ใช่เลย
โอ้ขอบคุณมากรู้สึกแบบเออดีใจที่เขาซื้อของขวัญให้เราก็รู้สึกดีใจมากๆครับใช่
ครับ <laughs> เดี๋ยวรอตุลาเดี๋ยวรอลุ้นเลยเนี่ย
เป็นไรดีนะ
เอ้ย
เราต้องเราต้องยิ่งใหญ่กว่าเขาหรือเปล่าเขามี
ใบไหมใบไหม
อะไรนะครับ
มันต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าแบบ
step มาแล้วอะ
ใหญ่กว่าตลอดเลย มันให้อะไรมาก็ใหญ่กว่าตลอด
อันนี้ พูดไปก่อนพูดลอยๆ
ไปก่อนอะ
พูดลอยๆ
กดดันแล้วอะเขากดดันแล้วทำไงดี
ไม่ผมว่าใหญ่กว่าตลอด
เออ
เราทบไงเออเราทบไปเราทบไป
เออ สรุปเดี๋ยวเดี๋ยวปีหลังๆอยู่กันไปสักสิบปีซื้อบ้านซื้อเครื่องบงเครื่องบิน
เออยังไงอ่ะ
สาธุขอให้ผมมีเงินซื้อให้บุ๊กด้วยเถอะ
สาธุ
ก็แสดงว่าต้องรวยแล้วแหละก็แสดงว่าต้องเก่งมากๆก็
เออ ทบกันไปทบกันมา
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ครับใช่ก็ถ้าสมมติว่าซื้อบ้านให้กันได้ก็น่าจะมีหลักพันแล้วล่ะครับตอนนั้นนะใช่ก็
สักพักปีหนึ่งกลับไปซื้อ ขนม
ความธรรมดาที่แสนพิเศษอ่า
เออ ตังค์หมดไม่ใช่
อันนี้คือของพี่ฟอร์นี่คือตอนนี้เราเป็นสี่สิบชั้นสามสิบแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมจริงๆก็เป็นมาตลอดแหละครับผมใช่ ใช่
แล้วเมื่อไหร่จะมีแบบถ่ายของตัวเองบ้างอ่ะ
เพราะว่า ก็ถ้าเจอก็ถ่ายตลอดครับทุกครั้งที่เจอก็คือถ่ายตลอดใช่
นี่แบบว่าที่เชื่อป่าวว่าไปญี่ปุ่นอ่ะพี่ถาถามคำนี้เลย
เออ
บอกว่าฟอสถ่ายแต่คนอื่นนะไอ้บุ๊กไม่ถ่ายบ้างหรอ
ก็มันไม่เจอไง
อ๋อเจอยากเหรอ
เจอยากอยู่
จะยากจะยาก
แต่เวลาเจอก็ถ่ายตลอดไงครับ
ไม่เพราะว่าช่วงก่อนบุ๊กถ่ายซีรีส์ไงครับ
อืมอืมใช่
ใช่แล้วแบบบางวันวันที่บุ๊กว่างเงี้ยฟอสก็จะไม่ว่างวันที่ฟอสว่างบุ๊กก็จะไม่ว่างอะไรเงี้ยใช่แต่ว่านี่
อืม แต่ผมว่าอ๋ออ๋อนึกว่าจบแล้วพูดต่อพูดต่อเลย
อ่า หมดแล้วเหมือนกัน
อ๋อใช่จะบอกว่าคือจริงๆถ้าเจอบุ๊กก็ถ่ายตลอดก็เจอทุกครั้งที่ถ่ายนั่นแหละ
อ่า
ใช่แต่ว่าก็เราออกข้างนอกบ่อยไอ้นะครับ
ที่ไม่ค่อยเห็นเก็บไว้ดูคนเดียวเหรอคะ
เก็บไว้ดูคนเดียวเหรอ
ไม่ครับก็ที่ก็คือนั่นลงนั่นแหละครับทั้งหมดที่มีแล้ว
อย่าให้มันลงเลยเราไปดูรูปมันในโทรศัพท์
มีแต่เรา
รูปบุ๊กแต่ละอันนี่คือแบบอืม
ดีฮะ
ดีทั้งนั้นเลยดีๆทั้งนั้นเลย
ดีๆนั่นเลยนี่ save แล้วนะสุด
เออเมื่อกี้พูดถึงถ่ายซีรีส์พอดีเลยเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อจบแล้วครับก็น้องๆน่าจะปิดกล้องกันวันนี้ครับส่วนตัวพี่โชนนะปิด
ๆอืม อืม เป็นเมื่อวานมั้งครับอืม
ใช่ปิด charac เออปิดปิดตัวละครไปเมื่อวานแล้วใช่ก็รอดูครับยังไงก็ฝากด้วยฝากน้องๆด้วยฝากน้องคีนกับน้องซีด้วยนะครับแล้วก็นักแสดงอีกเยอะมากเลยใช่ครับน้องๆตั้งใจกันมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆนะครับ
อืม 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 อืม
อืมอยากให้เล่าถึงการทำงานกับน้องๆนิดนึงได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เล่ากับเล่าถึงการทำงานกับน้องๆพวกนี้นิดนึง
เอาจริงไหมเมื่อวานนั่งคุยกับ กับพี่ก๊อฟพ่วงกับ
อืม
บอกพี่ก๊อฟเชื่อไหมว่าผมอะ ผมรอมิวทุกวันเลยเพราะด้วยความที่มิวกับบุ๊กอะอายุเท่ากันแล้วแบบ
อืมอืม
feel คุยภาษาเดียวกันอะเพลงอะเพลงคล้ายๆกันน้องๆบางทีน้องน้องๆจะเก่งเต้นอะไรเงี้ยพี่บุ๊กมาเต้นกันโหพี่ไม่ไหวน้องพี่เต้นไม่ได้หรือแบบบางทีฟังเพลงแบบใหม่เกินอย่างเงี้ยเราก็ไม่อินเลยอย่างเงี้ยเออใช่ก็รอมิว
อืม
รอมิวแบบมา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 แบบ วันที่มิวมีคิวอะไรเงี้ยเออเราจะมีความสุขเป็นพิเศษเพราะว่าเราคุยภาษาเดียวกันกับเพื่อนอะไรเงี้ย แต่น้องน่ารักมากครับ
ก็ฝากแฟนๆติดตามเนาะ
ใช่ใช่
พี่โชนจะได้ออกสัก อี พี ไหนแฟนๆเขาก็รออยู่
เออ เอาจริงๆไม่อยากให้ติดตามพี่โชนมากอยากให้ติดตามน้องๆมากกว่าเออใช่แต่พี่โชนออกมาน่าจะ อี พี กลางๆนี่แหละครับ ใช่แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบไปดูเส้นเรื่องมันมีความสนุกแล้วก็แบบมีถึงแบบ มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดถึงชีวิตจริงของของของคนที่จะเป็นศิลปินด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากอยากให้ทุกคนเข้าไปลองติดตามเส้นเรื่องดู
ใช่ก็ต้องรออ่ะรอเผื่อว่าพี่ฟอสจะมี moment น่ารักน่ารักของน้องๆมาฝากแฟนๆด้วยเพราะเราทีทีวีเราต้องทำงานแล้วนะ
ถ้าเจอก็จัดให้ครับ
เออ
ถ้าเจอก็จัดให้ใช่เพราะว่าเอาจริงเวลาเราเจอมันมันก็สนุกดีในการที่แบบว่าเราก็แบบเอออยากให้คนอื่นได้เห็นแบบมุมอื่นของน้องๆด้วยนอกจากแบบในงานอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
ครับ
เพราะเราเจอเราก็จะถ่ายให้ตลอดก็ถือว่าเป็นการเอ่อคืนกำไรให้สังคมละกันอะไรเงี้ยครับใช่เพราะผมก็ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ช่วยกำไร
เนาะอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์เนาะอยากแบบว่าอะไรฝากแฟนเนาะเดินทางเทศกาลสงกรานต์แล้วแบบ
การเดินทางปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาจริงๆ อยากเตือนเรื่องแบบการการเดินทางไปเที่ยวมากกว่าเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปีใหม่ปีใหม่ไทยเนี่ยสงกรานต์นะแบบ บางทีบางคนอาจจะเล่นน้ำจนเพลินหรือแบบบางทีแบบเดินทางด้วยความความไม่ได้ระมัดระวังอะไรเงี้ยก็อยากจะเตือนเรื่องความระมัดระวังในการเดินทางมากกว่าครับ เพราะว่าเป็นห่วงจริงๆครับอยากให้แบบ เป็นสงกรานต์ที่สนุกแล้วก็กลับไปเจอคนที่รักแล้วก็แบบเออ happy กลับมาทำงานต่ออะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆระวังตัวเองด้วยแล้วก็ระวังคนอื่นด้วยครับ
ครับผมก็สงกรานต์นี้นะครับก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผมก็ใครที่กลับบ้านนะครับก็ขับขี่ขับรถเดินทางปลอดภัยนะครับผมก็ใครที่ไปเที่ยวก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้กลับบ้านอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนก็มาที่ King Power รางน้ำได้นะครับกับงานอภิมหาสงกรานต์นะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับก็ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยมาหมดนะครับแล้วก็มีร้านอาหารร้านดังมากกว่า ห้าสิบ ร้านนะครับผมแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตฟรีนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่มีการเล่นน้ำที่นี่ด้วยครั้งแรกนะครับผมก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับอยากให้ทุกคนสนุก enjoy กับชีวิตนะครับ happy happy ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
insert ครับผม มองกล้องกลางเลยโบกไม้โบกมือได้นะ
ไปดูไหม ได้
ไปหาพ่อ
โบกไม้โบกมือได้นะ
อ๋อ
วันเกิดพ่อ
เรียกเลยเรียกเรียก
กินข้าวพ่อ